ครับสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่กันที่จุดชมวิวผาเกิ้งนะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ ส่วนนี้ก็เป็น เขต ดูแลของอุทยานแห่งชาติภูแลนคานะครับ ข้างหลังเราก็เป็นจุดชมวิวนะครับ ตรงที่เราอยู่นี่ก็จะเป็นถนนนะครับ ผาเกิ้งนะครับ ทางนี้ก็ไปเกษตรสมบูรณ์หนองบัวแดงนะครับ ส่วนด้านหลังของเราก็เข้าเมืองชัยภูมินะครับทางด้านนี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศวิวนะครับ ด้านล่างก็จะมองเห็นอำเภอหนองบัวแดงเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ทางนี้ก็เป็นฝั่งอำเภอหนองบัวแดงนะครับ ส่วนทางด้านนี้ เป็นฝั่งอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตามแนวเขานะครับ ของอุทยานแห่งชาติภูแลนคานะครับ ก็เป็นวิวที่สวยงามอีกหนึ่งที่นะครับ ใครผ่านมาจากชัยภูมินะครับ จะไปหนองบัวแดงเกษตรสมบูรณ์คอนสารก็แวะได้นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุด ถ่ายรูปนะครับ ก็มี ร้านค้านะครับ ร้านกาแฟ ริมทางนะครับ นี่ครับผม มีร้านไส้กรอกอะไรก็ขายกันเต็มนะครับ ตรงนี้ก็มีชื่อว่าจุดชมวิวผาเกิ้งนะครับนี่ครับร้านกาแฟนะครับ ตรงก็เป็นไส้กรอกลูกชงลูกชิ้นส้มตำก็มีครับ ผาข้ามมาดูฝั่งนี้นะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะครับผม ร้านค้าร้านอาหารก็เพียบนะครับ ก็ชมวิวกัน สุดลูกหูลูกตากันไปเลยครับ ก็พาเพื่อนๆมาชมนะครับ จุดชมวิวผาเกิ้งนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับผม สวยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ